ใครใครมี ไอ จี พระราชาบ้างครับส่งมาหน่อยเร็วๆจะไม่เปิดจนกว่าส่ง ไอ จี พระราชามาจะ เอ็ม เค พระราชาเหรอถูกต้องขอ ไอ จี พระราชาหน่อยค่ะไหนจะดูพระราชานะอ๋อหล่อมากชอบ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  มามามาปรากฏมิสเตอร์ซุปเปอร์เร็วๆว้ายแต่เร็ว my god my god เดี๋ยวก่อนนะเกินไปเกินไปหล่อเกินไปหล่อเกินไปอุ้ยหล่อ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 อู้ดูหน้าสิ เธอมีไอจีน้องไหมอะเร็วๆขอหน่อยอย่ามากักนะมีมีมีไอจีน้องไหมทำไมหล่อจังเลยอะทำไมจะหายคันกีหล่อน้องหล่อเกินว้ายหล่อหล่อหล่อที่สุดเลยตั้งแต่ฉันดูมาหล่อที่สุดเลยเอามือออกค่ะนักร้องหญิงเอามือออกค่ะอย่ามาแตะต้องต้องตัวเขาเร็วๆเอาไอจีน้องให้หน่อยเร็วๆเดี๋ยวส่งซุปเปอร์เลยอ่ะมีเฟซเหรอถามจริง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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 หยุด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 เดี๋ยวเราเปิดเฟซก่อนถามจริงมีเฟซเอาเฟซมาเดี๋ยวนี้ มีเฟซเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เฟซน้องเขา ถามจริง เดี๋ยวก่อนนะ ถามจริงอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฟซน้องเขาจริงเหรอแป๊บนึงเขาจะแกล้งฉันนะยะก่อนนะก่อนนะ อีบ้า อีบ้าใครเอาเฟซอะไรครับฉันเนี่ยน่ากลัวมากเดี๋ยวก่อนนะกูกดจริงมึงเชื่อไหมกูกดจริง กูกดจริงมึงเชื่อไหมกูกดจริงเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนกูไม่ได้อ่านสุดฤทธิ์เธอเชื่อไหมฉันกดจริงฉันกดจริงกูไม่ได้อ่านสุดกูไม่ได้แบบว่าตื่นเต้นไงเข้าใจไหมเพราะความคันกีเป็นเหตุกูพิมพ์จริงๆเว้ย กูกดก็มาจริงๆเลยเราไม่ได้สะกดเลยนะ prayut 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 หรือว่ามาจริงด้วยนึกว่าน้องเขามีจริงใครทำฉันอีชั่วน่ากลัวมากเลยพอแล้วไม่เอาแล้วจบคันกีจนไร้สติสตังค์ความเลี่ยนครอบงำเฮ้ยมาบอกบุญหน่อยเร็วๆอย่ามาอย่ามาไม่มีเธอเขาบล็อกฉันไปแล้วแน่ๆเลยอ่ะเจอแล้วเดี๋ยวก่อนนะ โหลมากเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วหยุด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  กดไลค์ก่อนนะ add friend ก่อนนะเร็ว add friend ก่อนนะคะเดี๋ยวนะ say hello ก่อนสวัสดีค่ะ ทำไมน่ารักจังเลยอย่าชอบเลย เร็วๆดังตอบมาแล้วเธอดังตอบมาแล้วเร็วๆดังนั้นจะเป็นจะมาเป็นกระเทยเหมือนกันไม่ได้ค่ะนี่มีเพจนี่มี YouTube มีคน follow เป็นแสน sub ดูซิว่าน้องเขาจะเลือกใครระหว่างหล่อนกับฉัน อ่าขออนุญาตปิดไลฟ์ไปก่อนนะครับว่าต้องไปคุยกับน้องนะฮะ ลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่นะครับเพราะว่าจะต้องไปนอนแล้วก็ต้องคุย message กับ น่ารักมากเลยอ่ะ good night ฝันดีราตรีสวัสดิ์พรุ่งนี้ค่อยเมาส์ใหม่ฉันเจอเฟซแล้วจบ สวัสดีค่ะ
เวรกรรม เราแล้วผัวควัน เพลาสายันนี่เราต้องจากกันแล้ว